สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่าน
Everybody
วันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ เดี๋ยววันนี้จะไปถ่าย Firebird ปี 71มั้ง7ใช่
มั้งเนี่ย
น่าจะ71ต้องถาม แนม71 Firebird นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวค่อยไปถามเจ้าของรถว่า มันเป็นปีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่คือไอเนี่ยคันเนี้ย น่าจะเป็นเพื่อน คนแรกเลยดีกว่าที่เป็นเพื่อนแถวบ้านคนแรกอ่ะ ที่ซื้อ musclecar เลย
มาก่อน
ใช่คือมาก่อนใครเลยซื้อก่อนเลยคือไอเนี่ยเริ่มตั้งแต่ เมื่อก่อนขับ Cefiro เครื่อง RB20 Turbo อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือรถซิ่งอ่ะแล้วก็คือขายรถ Cefiro เลย แล้วก็ไปซื้อ Firebird
ก่อนฮิตจริงเว้ยต้องโหกูจำราคาได้ตอนมันซื้อมาเนี่ยโหโคตรเสียวอ่ะ
ก็โอ้มันปิดนี่ไง
เออมันจาก Cefiro อะก็เปลี่ยนมาเป็น Firebird เลยอ่ะ
ใช่
โคตรเฟี้ยว
คือแบบก่อนใครอ่ะ ขี่ musclecar มาก่อนใครเลยตัวเนี้ย ตัวนี้คือคุณตั้มของเราเองตั้มเซฟบอย เพื่อนสนิทของพวกเรา
โหแต่ตั้มนี้ตั้งแต่ตอนนั้นมึงน่าจะอยู่เมืองนอกมั้งเพราะตอนม.ปลายอ่ะไอ้ตั้มมี Rebel ใช่ไหม
เอากูทัน Rebel มัน
เอามันกลับมาแล้วเหรอ
กูทันใช่กูทัน
อ่า
Rebel มัน
ไอ้นี่เขาเอา Rebel แต่งใหญ่ไปแบบ
Rebel มาแต่งแบบแต่งบางโคลนแต่งอะไรไง
เหมือน เป็นทรงแบบฮาร์เลย์อ่ะ <laughs> ทรงฮาร์เลย์อะเนี่ย
What up, yo? 調子はどうだ
Peaceful motherfuckers.
It's one right here.
アメロデーチャ
ชัวบ เปล่ามันเทไว้อยู่แล้วมันวางไว้อยู่แล้ว ข้าวผัดกุ้ง มาเดี๋ยวพี่
私の友人 Mr. Lodi.
Yeah, yeah, yeah. そろそろ始めようか Let go. 特攻一番シャルツママン Peace boom Come on.
ไม่ใช่ก็ one two one two one คนที่ไว้ชินี่ซ้ำยกก็ละจบกันมาปรับที่ดูทางว่ากันที่ใจที่น้ำมันโลดี้พีซฟูล everyone คนเดียวไม่พอจะมาเป็นฝูงเลยละกันลงขึ้นตามสไตล์ ใครก็ทักมันชอบรถชอบให้สุดแล้วแต่ใจมันจะทำเลยไม่ได้กลับไปไม่ทุกวัน ใส่เลนคันนี้ฮอปเปอร์กระบอกเสียงดังแนะนำให้ล้างสเลนเดอร์แจกโฟมเป็นลูกกระสุนทำให้สมองมึงเออเลอร์เซสเซ my name peace pool motherfuckers O S A K A Osaka Japan you know what I'm saying สาวสาวก็น่ารักโยเขาอีเน่ขอเบอร์ได้ไหมจ้าแล้วน้องไปต่อที่ห้องเพลง
Come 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 let's go ไปด้วยกัน อยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรฟัน ไปกับพี่ลองดูกันสักวัน Get a party click find someone โอ้ยคนนั้นก็คาวาอี้เนะโอ้ยคนนี้ก็คาโกอี้เนะโอ้ยทุกคนโอโมชิโร่เนะโอ้ยโอ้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 ยน้องคนนั้นผมเห็นเมื่อวาน อยากจูงเธอดึงเธอมาร่วมงาน81 on the floor ใครก็รู้ว่าตำนาน อยู่ยาวนานยืนหยัดปรมาจารย์ จบจากปาร์ตี้คืนนี้พี่ขอเพลง Had you baby คืนนี้พี่ขอเย่ Love you baby พี่นี่ไม่ได้แค่เซ สุดท้ายเมาหลับกลับบ้านลอยทะเล
Boom boom ladies マサバでビンビン Life is crazy Still low rider Still OC VJ ラビヨリ VHP ローテーションピアノデジャルビタ anyone モハメド東京から登場フライトバッグの中身はペンとプライド All Asian free wild young World and future is mine フリー求めてやってきたタイラン遊び足りないアマタイラン金で買えないものなんてないけど大事なものなら買ってはならないそんなことを思いながら Fuck コップンクラばらまくバー本音コメディクロ
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ありがとう。Thanks to クラカオートカスタムキュンキュン。
Bye.
กูเจาะแบบ
ครับแนะนำก่อนครับ
ตามเซฟบอยไงนี่เซฟบอยเจ้าของเพจทอมหยาบ
อ่า
Oh yeah, let you know gentleman, keep it real this thing. Put your motherfuck,
อันนี้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่แบบ เด็กๆเลยตั้งแต่แบบขับมอเตอร์ไซค์ป๊อปตั้งแต่เด็กๆเลยแต่เนี่ยเป็นคนแรกเลยที่ซื้อ รถ musclecar ซื้อ Firebird คันนี้มาตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ขาย Cefiro ซิ่งไปเลยแล้วก็มาซื้ออันเนี้ย อันนั้นปีอะไรอันนั้นซื้อตั้งแต่ยุคไหน
โอ้ ปีประมาณสัก โอ้จำไม่ได้อ่ะ2006มั้ง2005 2006
โม้ให้เขาฟังเดี๋ยวว่าแบบเหมือนขายสวิโร่แล้วเพิ่มเงินนิดเดียวอะไร
อ๋อเหรอเออได้
สมัยนั้นไงสมัยนั้นไง
แล้วแม่งไหลเข้าเกียร์
อ่า
ยืนพิงกันนั่งเลื่อน2006เหรอ2006ก็ประมาณ ปีนี้ปี2000เท่าไหร่วะ20 เท่าไหร่วะ
21ครับ
2021
ก็ 15
21ก็ประมาณ
ใช่
15
15 ปีที่แล้ว
ประมาณ 15 ปีแล้วอืม
อ่า
ตอนนั้นคือรถพวกรถเมกันก็ราคาก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ใช่ คือตอนนั้นน่ะขับ
ใช่
Cefiro แล้วอยากขี่ 200X เท่ๆแต่ 200X โคตรแพงเลย
ฉะนั้นก็ 700,000
ขาย Cefiro ไปแล้ว
ฉะนั้นซื้อประมาณ 7 200 ประมาณ700,000
เติมเยอะ อ่า แล้วรถเมกันไม่ค่อยแพงก็เลยเราก็เลยแบบเปลี่ยน
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว
ดูมั่งอ่ะเปลี่ยนแนวดูมั่งเอาที่มันเป็นสองประตูอ่ะเฮ้ยมันมีอะไรสองประตูมั่งวะอะไรเงี้ยก็มาดูปรากฏว่าเฮ้ย 200X
ตอนนั้นซื้ออันนี้คืออย่างนี้เป็นอะไร ไทยสกูตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไทยสกูตเตอร์
เว็บอะไรแบบ
ยังมี Facebook ยังไม่มาตอนนั้น
ยังไม่มี
เป็นไฮไฟอยู่เลยเออ
ยังเป็นแบบสมัยอีกแบบนึงอ่ะ คำว่าเพจคำว่าอะไรยังไม่มีอ่ะ
เออ
อันนี้เราจะพูดได้ไหมว่าพี่ตั้มไม่เลี้ยวถูกทางเลยนะ
ก็เล่นมาก่อนอ่ะเล่นมาก่อนอ่ะ
อ่ะ ไม่ก็ตอนแรกเมื่อกี้พูดถึง 200X
อ่า
ถูกป่ะแล้วเสือกเลี้ยวมาทางนี้
อ่า
ก็ยังเป็นแนวรถซิ่งไงแต่ว่า
เออเลี้ยวมัน
อ่า
แพงเกินไงเงินไม่พอไง
แพง ใช่
ก็เลยมาเป็นเนี่ยก็เลยมาเล็งไอ้คันนี้แล้วมาซื้อคันนี้
อืม
ผมพูดถึง value ไงพี่สมมติถ้าเลี้ยวไป200กับเลี้ยวมาคันนี้เนี่ย
ใช่
ถือว่าถูกทาง
ก็ 200ลงไอ้นี่ขึ้นนะใช่ไหมก็ถือมันยังถูกทาง
อ่า
แล้วก็แบบพอมาซื้อมาแรกๆมันขับไปมันผ่านหน้าร้านกูยืนอยู่ตรงร้านสักกูมอง เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตั้มไอ้ตั้มมาซื้ออะไรมาเฮ้ย ไอ้สัส
ไอ้นี่ก็ขี่มอไซค์ป๊อปตามเลยแบบเฮ้ยจอดก่อนดิเดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อน
เฮ้ยมึงจะ มาคุยกับกูก่อนดิไอ้ตั้มมึงซื้ออะไรมาเนี่ย นั่นแหละหลังจากนั้นไม่กี่ปีกูไปซื้อดอทบ้าง
ดอทดาร์ต ตามมาด้วยดอทดาร์
สีอะไรวะตอนที่มึงซื้อตอนนั้น
สีม่วงขาว
ตอนแรก
คันนี้สีม่วง
จำไม่ได้แล้วอะเออ
ม่วงคาดขาวเนอะ
ม่วงคาดขาว
อันนี้ Firebird ปี72
72
72 Firebird มีตั้งแต่ปีแรกปี67ใช่ป่ะ
ปี67ออกมาพร้อมคามาโล
ใช่ Firebird เป็นออกมาปี
อ่า
67ออกพร้อมคาเมโลเหมือนกัน
ใช่พร้อมคามาโลพร้อม
แต่มันยังไงใหญ่กว่านิดนึงป่ะหรือยังไงวะ
มันก็ใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน body
แพลตฟอร์มเดียวกัน
body เท่ากันเพียงแต่ว่าพวก trim option อะไรเงี้ยมันต่างกัน ที่หลักๆก็
ง่ายๆไซส์เดียวกันเลยถ้าอย่างงั้นไซส์เดียวกัน
ใช่ แต่หลักๆเขาบอกว่า Firebird ช่วงล่างดีกว่า
ทำให้เป็นรถแบบมีระดับกว่าเป็นรถแพงกว่า
อ่าใช่อะไรเงี้ยอ่า
มาดูด้วยกัน Firebird อันนี้ถือว่าเป็น gen 2เว้ย gen 2 gen 1จะปีตั้งแต่67ใช่ไหม
67ถึง 69
Firebird อ่ะเอาเฉพาะ Firebird นะ Firebird gen แรก67 67ถึง
อ่า 69
69นั่นคือ gen 1เว้ย เนี่ย gen 2จะเป็น body นี้ gen 2มึงดูง่ายๆเนี่ยมันจะแบบ เฉียวอ่ะจะดูเฉียวเลยอ่ะ
น่าจะยาวมาก
หน้ายาว
น่ายาว
หน้ายาวท้ายสั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิด gen แรกก็ยังดูเหมือนรถเก๋งอยู่นะเพราะมันจะมีกระจกมันจะลงแบบนี้แล้วก็มีท้ายอ่ะเข้าใจป่ะ
ใช่ใช่
มันจะมีคล้ายๆอันนู้นด้วยใช่ไหม
อ่า
อันก็คือมันมาด้วยกันแหละ Camaro ก็คือบอกแล้ว
ใช่
Camaro กับ Firebird ออกมาพร้อมกัน
หน้าตาเปลี่ยนนิดหน่อย
ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันแต่มาต่างกันที่
หน้าตานะไฟ
เราต่างกันที่แบบชิ้นนอกไม่เหมือนอะไรกันแต่คือหลักๆอะไรหลักๆมัน พื้นล่างอะไรคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ย67อันนั้น gen แรกนี่ gen 2นี่72 71 72อะไรเงี้ยมันดูยังไงวะ
70 71 72
70ข้างหน้าเหรอหน้าเหมือนกันไหม
70 71เนี่ยดูเหมือนกันเลยเหมือน
เมื่อก่อนน่ะรถเมกันน่ะ
อ่า
เปลี่ยนโฉมกับทุก gen เลยเว้ย gen หนึ่งเอ้ยเปลี่ยนโฉมกับทุกปีปีหนึ่งก็จะแบบออกอีก
อืม
gen ใหม่แต่แบบเหมือน body เดิมแต่เปลี่ยนหน้าเป็นไฟเฉียงไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้70เป็นไง
ก็คือ70 71 72 73เหมือนกันหน้าตาเหมือนกันแต่พอ73เนี่ยมันจะเปลี่ยนกระจังเป็นอีกรุ่นหนึ่งกันชนหน้าจะเปลี่ยนเป็นแบบคือหน้าตาอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าตรงเนี้ยความหนามันจะ
หน้าตาแบบนี้ ไม่ลึกแบบนี้มันจะไม่ลึกเท่าตอนนี้
น้อยกว่าไม่ลึกเท่าอันนี้ใช่ ใช่ประมาณนั้นนอกนั้นก็เหมือนกันหมด ใช่ พอเปลี่ยนอีกทีก็เป็น74
หลังจาก74ไป
74 75ก็เปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็นหน้าแบบ ข้างๆบ้านนายอ่ะใช่ป่ะสีดำอ่ะ
เป็น 74 75 อันนั้นค่อนข้างเหมือน77แล้วใช่ไหม
อ่า ใช่มันจะเริ่มไปเหมือน77แล้ว
อันนั้นกระจกหลังมันจะมีเรื่องกระจกหลังอ่ะที่มันมีกระจกที่มันจะโค้งมากับไม่โค้งมาด้วยใช่ไหม
พอ ใช่
ปีไหนสักอย่างก็จำไม่ได้อะที่มันจะมีกระจกมาถึงนี่ด้วยแบบนี้
อืม
แล้วก็ปีไหนไม่รู้มันก็จะเป็นแบบเนี้ย
74ยังเป็นอย่างนี้อยู่ แต่เหมือนพอ75
ใช่ไหม
76มันจะมีตรงนี้ลงมาแหละปึ๊บ
ใช่มัน กระจกมันจะอ้อมลงมาข้างๆด้วย
อ่าใช่
นี่แหละแต่รถพวกนี้มันแบบต้องแบบ เหมือนต้องคนเล่นใน body นั้นน่ะเขาก็จะแบบจะศึกษาลึกหน่อยในว่าแต่ละปีดูยังไงอะไรเงี้ย เราก็ดูได้แค่ประมาณอ่ะดูแบบ gen 1 gen 2 gen 3ดูอะไรประมาณนี้พอ
อ่า
ไม่ต้องไปดูแบบว่าปีเป๊ะๆดูปีเป๊ะๆดูหน่อยได้ไหมไฟท้าย
นี่นะ
มีปีอยู่
เอาอีกไอ้นี่ปี70แต่มันเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้เปลี่ยนมาแล้ว อ่า
เนี่ยแหละดูตรง
อันนี้เปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนไฟท้ายมา
หมายถึงทรงมันเหมือนกันแต่ว่าปีมันหมายถึงปี
อ่า ใช่ ผม
70 71 72
ไปซื้อมือสอง eBay มาไฟท้าย แค่นี้เปลี่ยนมาแล้วใช่
แต่มันเหมือนกัน
คือทรงเดียวกัน
อืม
ใช่
คือยังไม่ใช่ของรีโป
แล้วไงคันนี้ตอนแรกมาทำอะไรมั่ง
นี่มาเหรอ
ตอนแรกมาเป็นเจไม่โบกูจำได้
เจไม่บอกได้
เจไม่โบเกียวโต้ขับแบบอื่นๆหน่อย
เอามาก็จะวางเครื่องใหม่ไงแต่ว่ารอเหยื่อก่อนมีเหยื่อวางเครื่อง UZ อยู่คนหนึ่ง
กูเนี่ยแหละ กูเนี่ยวางเองที่บ้าน
อ๋อวางก่อน
ใช่
อ่า
อยากวางแต่ยังไม่วาง
เออ
รอกูวางก่อน ของกูดอสมาใช่ป่ะดอสมาถึงไปเริ่มมันเป็นเครื่องไอ้นี่
หกสูบ inline
6 สูบเรียง
อ่า
คาบูลูกหนึ่งโอ้โหกินน้ำมันชิบหายกินไม่ไหร่กินเสือกไม่แรงไง
ไม่แรง
ถ้ากินแล้วแรงก็ไม่เปลี่ยนหรอกกินมันไม่แรงเว้ยกูกลับถึงบ้านปุ๊บกูถอดเครื่องออกเลยซื้อ UZ มาใส่วางที่บ้าน วางเสร็จปุ๊บไอ้แค่นี้วางบ้าง
ไม่แต่ว่าเสียงมันได้กว่านะใช่ไหม
ดี มันถ้าเกิดถามถึงว่าใช้งานดีเลยมันแบบ มันดีกว่ากันเยอะสมรรถนะคือ
อืม
ด้วยปีเครื่องด้วยอะไรด้วยอ่ะใช่ไหมสมรรถนะดีกว่ากันเยอะ
ใช่
ก็เลยเอามาวาง UZ กันแต่ถ้าเกิดคันไหนที่มันเป็นเครื่องเดิมอยู่แล้วอ่ะก็จะสู้กันต่อไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามาเป็นเครื่องญี่ปุ่นอยู่แล้วอ่ะเราก็เปลี่ยนใส่
อ่า
UZ เพื่อให้มันใช้งานดี
ใช่
เนี่ยอันนี้อาจจะเปลี่ยนเครื่องปุ๊บแล้วคันนี้บิวอะไรไปอีกมั่ง
เอ้ย ไอตอนแรกฝากระโปรงเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่มีอันนี้ใช่ไหมจำไม่ได้แล้วอะข้างหน้า
นี่
เอาคันนี้ทำอะไรไปบ้างตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย
อืม
ทำอะไรไปมั่งเปลี่ยนเครื่อง
ไล่มาเลยเปลี่ยนเครื่องฝากระโปรงเปลี่ยนไหม
นะตอนแรกอะ
เขาไม่เปลี่ยนมาอย่างนี้เลยมีสกู๊ปมา
ฝาม
ไอโหนกก็มีเหรอไอสกู๊ป
อย่างนี้
า
นี่ก็มีใช่ไหม
มาสคุปนี้อยู่แล้ว
แต่สกู๊ปเนี้ยอันนี้คือเปลี่ยนสกู๊ปใหม่
อ่ะแล้วมันเตี้ยๆกว่านี้อ่ะ
เอาของพี่รัฐมาอันนี้พี่รัฐ
อ๋อ
พี่รัฐมาให้
พิรัตคาเมโลแต่
พี่รัตอีกแล้วอ่า
ตอนแรกมันเป็นสกู๊ปผิดปีมันจะเหลี่ยม
เมื่อก่อนเขามี
อ่า
ผิดปีมันก็เลยไปเอาอันเนี้ยอันนี้มันจะออกมนๆหน่อยข้างๆ ตอนแรกเป็นสีม่วงแล้วก็ทำเป็นสีเทา
น่าเปลี่ยนสีม่วงเป็นสีเทา
เทา
รอเปลี่ยนตอนไหนอะ
แล้วก็เปลี่ยนล้อ
ล้อเปลี่ยน
ตอนแรกเป็นล้อท็อกทัส เป็นล้อท็อกทัส
อันนี้คือ
อันนี้เป็นล้อ US Max แต่เป็นลายเนี้ยมันคือลาย Rally Wheel ของ Pontiac เลย
แต่ว่า Rally Wheel Pontiac อ่ะ
มันมีแค่15
มันจะเป็นล้อเหล็กเว้ย
อ่า
เป็นล้อเหล็ก15แต่อันนี้คือทำลายเดียวกันแต่เป็นแม็กเข้าใจป่ะแล้วใหญ่ขึ้น
อ่า
คือเป็นล้อแม็กแต่อิงลายของแรลลี่อ่ะ
อ่า
อ่าใช่
เข้าใจได้
ก็คือเป็นลายเดียวกับที่เอาง่ายๆรถติดรถล้อติด รถโรงงาน pontiac มา มันจะเป็นลายเนี้ย
หน้าตาแบบนี้
ส่วนมากมันจะเป็นลายเนี้ยติด GTO ติดเลอมังติด Firebird ติดอะไรมันจะเป็นลายเนี้ยที่เขาใส่ทำซิ่งๆกันนะแต่ว่ามันจะเป็น15มันเล็ก
อันนี้เขาก็ทำเป็นลายเหมือนเดิม
เขาทำลายเดียวกันแต่เป็นแม็กใช่
ขยายไซส์ใช่ไหม
ใช่
ใช่
นะภายในพี่ได้เล่นอะไรบ้างมั้ยเนี่ย
ข้างในก็
บุใหม่
เบาะใหม่เพิ่งทำ
ใช่ไหมเพราะกูจะเมื่อก่อนมันจะมีอะไรม่วงๆเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่มียังมีอยู่
อันนี้ยังไม่ใหม่แต่อันนี้ใหม่
ใช่ เมื่อก่อนมันจะมีแบบ
แต่จะมีม่วงๆนี่เป็นม่วงๆอย่างงี้
มีเส้นมีขีดขีดอยู่ยังมีขีดขีด
ใช่เมื่อก่อนมันจะมีขีบอะไรสักอย่างจะได้ด้วยว่าคันนี้มันจะ
เออ
อ๋อ
ขัดตากูตรงเครื่องภายในนี่แหละ
อ่าใช่
เข้ากับสีรถตอนแรกอยู่นะ
อ่า
ใช่
เยอะ
ใช่
แต่ตอนนี้มันดีขึ้นเยอะมากแล้วเมื่อก่อนมันจะไม่ใช่แบบนี้
อ่า
ให้ดูภายในที่พี่ตั้มไม่มีของก็ไปใส่นี่ เกต
แล้วก็แผงหน้าปัดมันเป็นเหมือนคันนี้มันเป็นรุ่นธรรมดามามันก็ไม่มีอะไรมากอ่ะมันมีแค่เกจวัดน้ำมันกับวัดความเร็วก็เลยถอดหมดแล้วก็ใส่แบบพวกออโตมิเตอร์อะไรเข้าไป
ชอบผมชอบแนวนี้ชอบแนวนี้แนวผมเลย ตีใส่ออโตมิเตอร์แล้วก็ทำขอบแล้วก็ตีหน้าปัดใหม่ไปเลยแล้วฝังไปเลย สไตล์รถซิ่งของผม โอ้นี่ภายในดีกว่าเดิมเยอะตอนแรกมาภายในแบบ
โอ้โห
ฟีแบบสีขาวขาวม่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือไงนะ
แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา นี่เกียร์ธรรมดา
อาจจะเป็นยุคพวกรถเครื่องเสียงมาก่อนเปล่า
ใช่
อะไรอย่างนั้น
เขาก็
ยังไม่
น่ะแบบเออ
มาจากยุคนั้นแหละ เอามันก็
ตามยุคอ่ะ
รถสมัย20 ปีที่แล้วก็ประมาณนั้นน่ะ
นะ
เออ
แล้วก็คันนี้ UZ ปุ๊บ คันนี้ตามเขาติดซิ่งไง เขาก็เปลี่ยนนี่ด้วย เปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดา
ตอนแรกเป็นออโต้
แต่ตอนแรกก็เป็น UZ เกียร์ออโต้ไงเพราะเกียร์มันก็ติดกับเครื่องตอนซื้อมาตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดา
โต้ อืม
กูว่ามันเพราะโดนนั่นแหละ
ไม่ใช่โดนหรอกมันก็เอาแต่พอมันขับดีกว่าเดิมนะตั้มนะ
ก็ดีกว่านะเออ
ขับมันกว่าเดิมอ่ะ
ไม่ทำไมมันทำไมอ่ะมันใช่ป่ะล่ะ
เสี้ยนไอ้นี่เขาเสี้ยนแหละ
ว่าผมชอบรถเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วอ่ะ
ก็มึงเห็นซีวิกที่บ้านป่ะ
เออ
เออ
FD อ่ะเกียร์ธรรมดา
เออ
แค่นี้จะไม่ขับทำไมไอ้ด้วยขับสบายๆโอ้โหสับเกียร์ยิกเลย
เออ เออ
ซื้อรถป้ายแดงซื้อเกียร์ธรรมดาเลย
ใจมอเตอร์สปอร์ต
ประจำรถสปอร์ต
มันถูกไปหลายแสนเนี่ย
จริง
เออ
เวลาซ่อมก็ซ่อมถูกเปลี่ยนคลัตช์
มึงอย่ามาพูดเลย
ไม่กี่ตังค์
มันไม่ มันความเสี้ยนส่วนตัวนั่นแหละ ไม่มีหรอก
ก็อยู่มานานนะนี่15 ปีเนี่ย
ใช่
ใช่นานนะ
ก็ถือเอาง่ายอยู่กันตั้งแต่ซื้อกันตั้งแต่ยังตอนนั้นอะยังไม่มี เว็บไทยอเมริกันเลย
อืม
ใช่ไหมยังไม่มีเว็บ American Car Thailand เลย แล้วก็มาตอนหลังพอมีเว็บไทยอเมริกันแล้วก็มามีเว็บไทยอเมริกัน
มาโซคามาโซคาได้
มาแล้วก็ Muscle Car Thailand
อืม
แล้วก็ตอนหลังก็พอมี Facebook มีเพจเนี่ยคราวนี้พวกเว็บไซต์มันก็ค่อยๆหายไปเลือนหายไปจากเราเราก็มาอยู่ในเพจใน Facebook กันแทน นี่ก็คือเอาง่ายอยู่กันมาตั้งแต่ยุคแรกๆตั้งแต่ยังไม่มีโซเชียลเราเท่าไหร่เลย เมื่อก่อนซื้อตามก็นะไทยสกูตเตอร์
ใช่
ก็คำนวณง่ายๆว่ามึงซื้อไอ้มึงขายสวิโร่แล้วเพิ่มเงินนิดเดียวอ่ะ <laughs> แล้วตอนนี้ถามดิว่าซื้อได้ไหมแบบเนี้ย
อ่าเพิ่มอีกนิดนึงนิดนึง โอ้ย
โอ้
ใช่ไหม
ยหน้าต่างเงี้ยมึงจะซื้อกี่บาทหน้าต่างเนี้ย
โอ้ย เออ
มึงจะซื้อกี่บาท
ก็สวนทางกันไง
เออ
200อะลง200ตอนนี้ประมาณ400,000
ตอนเนี้ยเหรอ
400,000 500,000ใช่200ประมาณ400,000 500,000จากเมื่อก่อน7-8 แสน
อืม
แต่อันนี้ก็จากเมื่อก่อน2-3 แสนใช่ไหมแต่นี้ก็ขึ้น ก็เป็นล้านขึ้นไปแล้ว
อย่าพูดคำว่าเมื่อก่อนบอกแล้วฮะ
เขาว่าเมื่อก่อนพูดกี่ครั้งก็เจ็บ
โอ้เจ็บ พูดแล้วเจ็บ
<laughs>
<laughs> พูดยังไงก็เจ็บเจ็บเบาๆก็เจ็บ
ก่อนกูซื้อ Dodge กูก็ดูตัวเนี้ย
อ่า
200,000 200,000แต่รถมันโทรมนะ
อ่า
ก็ไม่ซื้อ
ที่ไหน
ซอย71
อ่า
เมื่อก่อนจะมีจะมีกุอยู่ของบ้านหนึ่ง
อ่า
มีเจวลิน
อ่า
มี Firebird 2 คัน
อ่า
มีอะไรอย่างเงี้ย
มีคามาโร่ได้ไหม
จำไม่ได้อ่ะแต่ว่าตอนไปดูอ่ะไปดู
อ่า
Firebird เนี่ยแหละแล้วก็กูจำได้ว่า
อ่า
เขาเปิดห้องเครื่องให้ดูอ่ะ
อ่า
พอเขาปิดห้องเครื่องปุ๊บหม้อน้ำมันหล่นมาตึม
เดี๋ยว
กูก็แบบโอ้ยเย็ดเค
โอ้ยตกใจเลย
แล้วรถคันแรกซื้อไปคันแรกเห็นสภาพเนี้ย ไปกับพี่เสือมั้งบอกพี่เสือกูว่าเราถอย
อ่า
<laughs> ทำไม่ไหวก็ทำไม่เป็นไหนอ่ะ จำได้ว่าหม้อน้ำแม่งร่วงอ่ะ
แต่ดีแล้วไปซื้อดอทคันนั้นน่ะ
ใช่
อ่ามันแบบ
ได้สภาพนะ
เออทุกอย่างครบเครื่องภายในอย่างดีเลยนะคันนั้นน่ะใช่ป่ะ
ใช่ เดี๋ยวรอดูไอ้เพราะคันนั้นกำลังทำสีเสร็จกำลังไล่ประกอบแล้ว
อ่า
เฉพาะ restore ก็เกินล้านแล้วคันนั้นอ่ะ เพราะว่าเปลี่ยนเครื่องด้วยไงเปลี่ยนเครื่องด้วยใส่เครื่อง
โอ้ อ่า
V8 เดิมด้วย ก็เยอะหน่อย
มันอยู่มานานจนจำไม่ได้ว่าทำอะไรบ้างเนี่ยจริงๆมันก็
จริงๆมันเราพูดมันเหมือนแป๊บเดียวนะแต่เขาก็ทำของเขาไปเรื่อยแหละไอ้คันนี้ก็จอดอู่ประจำเหมือนกันกับอู่เดียวกับกูนี่แหละอู่
กระจุกกระจิกนะ ใช่ไหม
อ่า
ล้อ
อ่า
<laughs> ช่างทำกับช่างล้อเหมือนกัน
นี่ไปทำงานจอดรถที่ดอนเมืองไปถึงต้องรับบัตรเป็นแบบกดๆอ่ะแล้วอยู่ฝั่งนู้นไงโอ้โหย
ทำไง มีอุปกรณ์ป่ะ
ไม่มี
ไม่ได้พกเลย
ลืมเราก็เอื้อมเราคิดว่าแขนยาวเราก็เอื้อมไปสุดตัวกดได้นะแต่ตอนรับเนี่ยบัตรแม่งร่วง
ไม่ถึง
ต้อง
สุดท้ายก็ต้องจอด
จอดอ้อมไป เมื่อก่อนนี่จะมีนี่กระชอนฉบับเล็กๆอ่ะ
โคตรเขินเลย อ๋อ
สมัยยังไม่มี Easy Pass เราต้องพกกระชอน
เวลาขึ้นทางด่วนก็
อย่าง
เออ
เปิดกระจกแล้วก็แบบเอาเงินใส่กระชอนแล้ว <laughs> ยื่นให้เขาไป
อย่างงานหนังสืออ่ะ พูดงานหนังสือสมัยก่อนคนมันจะเข้าใจก่อนเนี่ยใส่กระชอน
เออ
แม่ค้าอยู่ไกลเงี้ยจะทอนทอนตังค์
แบบตลาดอะใช่ป่ะที่แม่ค้านั่งนั่งอีกริมฝั่งของแผงอ่ะ
ใช่ ตะกร้า เป็นไม้
แล้วก็แบบยื่นอย่างเงี้ย
เพราะมันคือพวงมาลัยซ้ายนะ แต่พี่ตั้มนี่ล้อสวยๆเพียบเหมือนกันเนี่ยนี่ล้อก็เปลี่ยนหลายชุดเหมือนกันเนี่ย
จริงๆ จริงๆตั้มมารับสั่งพวก part จากอเมริกาด้วยนะ
อืม
พวกอะไหล่รถอะจากอเมริกาก็ เพราะอะไหล่รถอะความจริงอะเวลาจะสั่งอะ มันต้องสั่งให้คนมีความรู้นิดนึงสั่งไว้เพราะว่า
อ่า
มันมีพวกรายละเอียดอีกแต่บางทีมันสั่งผิดอะไรมันจะวุ่นวายเพราะมันมาไกลมันเวลาเคลมของเคลมอะไรมันเคลมไม่ได้มันเคลมเหนื่อยเพราะฉะนั้นคนเวลาสั่งอะ
อ่า
ถ้ามาปรึกษาตั้มก่อนเงี้ยตั้มมันจะรู้ไงโอเครถปีนี้ใช้แบบไหนใช้อะไรยังไงอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอ10 ล้อไปก่อนเสียงมันเข้า
อืม
เสียงมันเข้าไหน
ความอยากเนี่ยครับ
อ่าก็ฝากเพจ
ความอยาก
ใช่เวลา
โอเค
อ่า
สั่งจะสั่งพวกอะไรรถอะไรจากอเมริกาก็มาศึกษาตามได้ในเพจทอมยาดอะ
อืม
ปรึกษาแล้วก็นั่นแหละแล้วก็ติดต่อเขาดูแล้วกันจะขึ้นหน้าเพจมาให้
ได้ขอบคุณมาก
นี่แหละ
ใช่ไปตามดิไปตามในรถรูปรถสวยๆเยอะ
ใช่ในเพจแล้วก็จะคอยลงรูปรถอเมริกันเรื่อยๆ
ดูให้หายอยากหรือว่าดูให้อยากมาก
ใช่แต่ตอนนี้ก็
อืม
จะเล่นก็ลำบากนิดนึงแหละเพราะว่ามันราคามัน ไปเรื่อยๆแล้วเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยแพงไงเพราะว่าเมื่อก่อนตอนไม่มีอินเทอร์เน็ตอะรถพวกนี้เวลาเสียเวลาอะไรเงี้ยมันหาอะไรซ่อมบางทีมันลำบาก
นั่งเลยทิ้งนะ
มันก็จะจอดทิ้งอยู่ตามอู่ละเกะละกะแต่ทุกวันนี้พอมันมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาแล้วมันค่อนข้างง่ายแล้ว มันก็จะกลับมามีชีวิตชีวาใหม่รถพวกนี้แต่ว่าจำนวนมันไม่เยอะ ด้วยความที่จำนวนมันไม่เยอะด้วย เพราะมันไม่ใช่รถบ้านเราอะ
อ่า อ่า
ใช่ป่ะมันเข้ามาไม่เยอะอะมันก็จะหลงเหลืออยู่ไม่เยอะหรอก
ใช่
ก็ราคามันก็ตามนั้นอะ
แต่ข้อได้เปรียบของรถเมกันก็คืออะไหล่มันมี reproduction
ใช่ใช่ใช่อะไรมีเยอะ
อ่า
เพราะว่าทุกวันเนี้ยที่อเมริกาเนี่ย มันก็ยังปลุกขึ้นมาเล่นอยู่รถพวกเนี้ยใช่ไหมมันก็ยังแบบรถมันจำนวนสร้างรถมันเยอะอะมันก็ยังปลุกมาเล่นมาปลุกปั้นขึ้นมาใหม่กันอยู่เยอะอะเพราะฉะนั้นอะไรมันมี
อ่าใช่
support เราอยู่ตลอด แต่ต้องใช้
แต่ต้องเลือกรุ่นดีๆนะครับ
ใช่
<laughs> หารุ่นพิสดารมาก็แบบ
ใช่อย่างบางรุ่นที่รุ่นแบบ รุ่นโหดมากๆราคาก็แพงมากๆก็มีนะอะไรอะ
อ่า เอาง่ายๆรถตระกูลดอท
ดอทพีมัด
ไคสเลอร์มอป้าเนี่ย
ดอทพีมัดอะไรโหดมาก กระจังหน้า Charger เท่าไหร่
โอ้ย มือสองเนี่ยสมัยก่อนประมาณ30,000กว่าบาทนะ
นะ อ่า
สมัยก่อนนะ10 ปีที่แล้วมือสองนะหงิกๆมาเลยนะ
อืม
อืม ตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วแหละ
อันนี้ก็น่าจะเป็นแสนนะเนอะ
อ่า
จริงกระจังหน้าเดิมกิวเดิมอะไรพวกแบบพวกบาราคูด้าพวก Charger เนี่ยราคามหาศาลมาก โหดมาก
ถ้ามีตังค์พี่ตั้มก็สั่งให้ได้อ่ะ
อ่าใช่ครับกำตังมา
มันมีค่าดำเนินการนิดหน่อยขั้นตอน
อ่าใช่
วิธีการสั่งมันก็ วุ่นวายพอสมควรแต่ว่า มีคนจัดการให้ง่ายกว่านะ
ถึงบอกไง เรามาคุยกันว่าแบบว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวตั้มทำราคาไปให้ว่าเนี่ย
อืม ใช่ อ่า
ของชิ้นเนี้ยราคารวมถึงมือคุณเลยเนี่ยเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อ
และคุณก็ถ้าเกิดดีลกันก็จ่ายเงินค่าของค่าอะไรกันอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
พวกนี้ไม่มีค่าขนส่ง
อ่ามีค่าขนส่ง
ภาษ
ค่าขนส่งีค่าภาษี
ค่าภาษี อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละแล้วก็ของมาถึงก็เดี๋ยวนัดรับกันแค่นั้นเอง
ครับอืม
ให้มันรู้เป็นเกณฑ์ธรรมดาเลยว่าบึ้มบึ้มแล้วก็ปื๊ดออกไปอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ฟื้นออกไป
ไม่ได้มันได้แต่ว่ามัน ต้องเบิ้ลแบบหลายๆทีอ่ะเข้าใจป่ะ
อ๋อเสียงมันไม่ได้ใช่ไหม
เมื่อกี้มันบึ้นเดียวยินบึ้นเดียว
มันต้องแบบ หลาย หลายทีแล้วเบิ้ลแบบบึ้ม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 
เจ๋ว เฮ้ยมันแข่งไข่เท่าอ่ะ
ธรรมดาไงพอเกมธรรมดามันจ้าบ
มันต้องเปลี่ยน
ต้องเกมธรรมดาก็ต้องเสียจ้าบอย่างนี้
ไอ้นั่นถูกใจมันวนกลับมาอีกแล้ว
นี่แหละวันนี้ไม่กลัวไอ้ตั้มอะไรแล้วไปเลย สวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเจอกันตั้ม
สวัสดีครับ ผมครับครับผมเจอกันขอบคุณมาก
ใจมาก โอ้ยทางเหี้ยทางเหี้ย พอแล้ว
ออโต้ไงออโต้
เกียวโต้ผมได้แค่เนี้ย